โยโย่ขอเสียงหน่อยครับ โย อ่ะโยโย เอ็ม ซี King Thanks สวัสดีครับพี่คนงามคนสวยพี่เป็นคนประเทศไหนคนไทยหรืออาหมวยวันนี้มา talk talk นะผมไม่ได้มาบ่อยๆแต่ถ้าพี่มีหมีผมขอจับหมีหน่อยหน้าตาแบบผมมามีคนเดียวไม่คล้ายใครแต่ว่าพี่เขาน่ารักอ่ะอ่ะแล้วไงเห็นแล้วน่ารักอ่ะเห็นแล้วเจ็บปวดแทนอยากทำโน่นนั่นนี่อยากหยิบมีดแทงหมวดแวนอ่ะ เอายังไงเอายังไงอ่ะเอาให้ตายเอาให้ตายอ่ะเดี๋ยวอ่ะกระต่ายเอาให้ตายเย้าผู้ชมานะฟักอ่ะอ้าว อยากให้ดูไอ้นั่นแต่ก็กลัวพี่อายงั้นมาที่บ้านผมเดี๋ยวผมให้ดูน้องชายถ้าพี่โอเคครับผมจะรีบปิดไฟร้อยท่าห้านาทีรับรองพี่ติดใจอ่ะ โย่ alright โย่อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยร้อยท่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ร้อยท่าห้านาทีใช่ไหมเดี๋ยวเจอฝั่งนี้นารีขย่มต่อ
โชว์มาโชว์มา
ขอเสียงให้กับกระต่ายหน่อย
อ่า ทักทายสคิงด้วยนะคะ อ่า เอ็ม ซี King อย่าเพิ่งได้ใจรูปร่างอย่างพี่น้องไม่ควรได้ไปแรปกับพี่เอาแบบแค่พอประมาณเพราะพี่ไม่อยากแรปกับเด็กอนุบาลอ่ะ อ่ะ เยอะเยอะ เธอจะจีบเราต้องใช้อีกหลายคำน้องยังตามพี่ไม่ทันทุกต้องใช้อีกหลายวันก็พี่น่ะสวยอันรู้ดีไม่ต้องชมก่อนที่จะบอกรักแนะนำไปดื่มนมจ้า อ่ะ หน้าตาอย่างน้องพี่ว่าจีบไม่เป็นอย่าเข้ามาใกล้อัดเดี๋ยวพี่ถีบแม่งกระเด็นอ่ะ อ๋อ มีอะไรดีไหนก็ลองโชว์มาไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวคืนเนี่ยพี่โทรหานะ อ่า โอเค โอเคอ่ะ
เอ็ม ซี King ครับเขาไม่ได้กลัวอะไรเราเลยครับ รู้สึกไงครับจากกับแรปเมื่อกี้ครับ
โคตรน่ากลัวเลยพี่
<laughs> เอาเป็นฝ่ายกลัวตัวเอง
บอกเลยนะถ้าจะถ้าจะฟัดกับเด็กผม
ครับ
มึงไปเพิ่มส่วนสูงมาก่อน
เขาแซวอย่างเดียวเลย
เออ เออเพิ่มส่วนสูงมาก่อน
เฮ้ยอย่าไปยอมขออีกรอบหนึ่ง เอ็ม ซี King
โย่ อ่ะ โย่ เอ็ม ซี King thanks thanks yo รอบสองรอบสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย yo อ่ะ yo เมื่อกี้แค่เล่นๆแต่ตอนนี้เอาจริงแบบว่าลิงจักจักอยากให้มารัก เอ็ม ซี King ถ้าเขาร้องไห้เตงบอกจะโทรมาสี่ทุ่มไม่ว่างนะคุยกับดีเจโซดาเตงส่งสายตาทำให้เขาต้องยืนพิมพ์แต่ว่าเขาเป็นโรคจิตนะชอบข่มขืนและยืนยิ้มเมื่อกี้พูดอะไรไปโอเคช่างเถอะถึงเราหล่อไม่มากแต่เรามีท่ายากเยอะ โยโยโยอ่ะโยเอาให้ตายเอาให้ตายอ่ะโยเอาให้ตายเอาให้ตายโยอ่ะอ่ะรับประกันได้เลยว่าไม่ใช่แค่นอนถ้าพี่ไปเสม็ดผมจับพี่แน่นอนรับประกันได้เลยว่าคืนนี้ต้องมีความสุขขึ้นสวรรค์แน่นอนครับผมมีแต่พี่และฉันนะรับประกันได้เลยนะว่าคืนนี้เสร็จแน่ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องแย่เพราะตอนนี้ผมสดแต่แม่งออกทีวีอ่ะพี่เร็วเอวผมแม่งไวเหมือน สี่จี อ่ะ เย่ โย แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ผมอยากจะจัดไปแต่ถ้าคืนนี้พี่ขัดขืนนะแปลว่าพี่มันอยากตาย
นอกจากเขาร้อยท่าแล้ว เอวเขายัง สี่จี ด้วยเพื่อน
สี่จี
อืม
นั่นมันจูหรือว่าเครื่องกำเนิดแสงวะนะ มันจะไวเกินไปเปล่ามีอะไรอยากจะสวนคืนเขาไหมครับ
ได้น้องมันว้อนไง
อ๋อน้องมันวอนขอเสียงให้กับกระต่ายด้วย
อ่า วู้ โย่ แล้วกันง่ายง่ายไม่ต้องมีบทบาทแต่ถ้าน้องพูดมากอะพี่ก็ตบด้วยปาก อ้าวอ้าว ไม่ต้องมาทำเสี่ยวอยากเสี่ยวไปชาติหน้าพี่ไม่เก่งคำคมแต่ชอบเอานมฟาดหน้าว่ะ อ้าว เยอะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเข้าห้องจะปิดไฟพี่ไม่ให้เอาอีกรอบเพราะพี่กลัวหนูติดใจ อ้าว ไม่คิดจะต่อว่าไม่อยากด่าแรงๆที่พี่มีรอยสักก็เพราะพี่ชอบโดนแทงอ่ะ แต่คบกับพี่ไม่ต้องมีละเงินแสนไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยแล้วขอแค่เท่าแขนนะ อ้าว <laughs> เยอะ พี่ บี บี เอ็ม มีคู่เราก็อยากมีมั่งไม่ถนัดแก้ผ้าแต่อยากให้มากระแทกล่างอ่ะ อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ